จังหวัดอุบลราชธานีได้เปิดการรณรงค์ Big Cleaning Day ตามโครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุข เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2557 ที่บริเวณทุ่งศรีเมือง เพื่อร่วมรณรงค์การกำจัดขยะ ลดการทิ้งขยะ การรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชน ถนน สถานที่สาธารณะ แหล่งท่องเที่ยวในทุกพื้นที่อำเภอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1จัดพิธีมอบทุนการศึกษา มูลนิธิเปรมติณสูลานนท์แก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ประจำปีการศึกษา 2557 จำนวน 73 ทุน เป็นเงินทุนการศึกษารวม 195,000 บาท นายเสริมชัยณรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการเปิดงานทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐิน ถิ่นอุบลคนมีธรรมงามล้ำศีลห้าประจำปี 2557 ที่วัดชัยมงคล ได้จัดงานขึ้นเป็นปีที่ 6 ต่อเนื่องกัน ในช่วงวันที่ 5-6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับมูลนิธิเจ้าคำผง หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ได้จัดพิธีสดุดีวีรกรรมพระปทุมบรราชสุริยวงศ์หรือเจ้าคำผง ผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานี และงานวันรำลึกแห่งความดีชาวอุบลราชธานี ประจำปี 2557 ณ วัดหลวงและบริเวณทุ่งศรีเมือง ซึ่งเป็นการจัดงานขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ลูกหลานชาวอุบลราชธานีได้แสดงมุทิตากตัญญูและสืบสานวัฒนธรรมประเพณี พร้อมทั้งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ตลอดจนการประพฤติความดีต่อผู้อื่น นายสุรพันธ์ ดิษมานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานรับมอบบทเพลงมาร์ชประจำจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งกลุ่มศิลปินและนักประพันธ์เพลงที่เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมกันจัดทำประพันธ์เพลงและทำนอง เพื่อพิจารณาคัดเลือกและจัดทำเพลงมาร์ชประจำจังหวัดอุบลราชธานี ตามแนวคิดท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เพื่อให้เป็นความภาคภูมิใจ เกียรติภูมิของชาวจังหวัดอุบลราชธานีต่อไป เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2557 ณ บริเวณหน้าศาลากลางหลังเก่า จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดงานมอบความสุขให้ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี สร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อคืนความสุขให้ชาวอุบลราชธานี ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ได้กำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งทุกภาคส่วนต้องดำเนินการร่วมกันโดยต่อเนื่อง สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดงานรณรงค์ร่วมใจลงแขกเกี่ยวข้าวปี สร้างความปรองดองสมานฉันท์ซึ่งงานจัดขึ้นที่บริเวณทุ่งนาบ้านหัวเรือ หมู่ที่ 3 ตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม เสริมสร้างความสามัคคีในสังคมเกษตรกร จังหวัดอุบลราชธานีโดยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี จัดพิธีวางพานพุ่มและถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งฝนหลวง เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงก่อให้เกิดเทคโนโลยีฝนหลวง ซึ่งตามมติคณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1เปิดการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเฟ้นหาครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตศิษย์สร้างแรงบันดาลใจและคุณูปการแก่วงการการศึกษาไทยเป็นตัวแทนระดับจังหวัดหนึ่งท่านเพื่อเข้าร่วมชิงรางวัลระดับนานาชาติต่อคณะกรรมการมูลนิธิเจ้าฟ้ามหาจักรีต่อไป ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขาวารินชำราบได้จัดพิธีมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามมาตรการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่เขตอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 249 ราย นับเป็นการมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการครั้งแรกเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2557 ที่ผ่านมาขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีมีเกษตรกรที่มีสิทธิ์ตามโครงการกว่า 219,000 ครัวเรือนที่จะทยอยจ่ายเงินช่วยเหลือแก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามนโยบายของรัฐบาลและคสช.ต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางระดับจังหวัดและอำเภอเพื่อดำเนินการตามโครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางปี 2557/58 กำหนดดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรกรและรับแจ้งการเข้าร่วมโครงการของเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2557 ณ สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอหรือสถานที่ที่เจ้าหน้าที่นัดหมาย สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการโครงการรณรงค์ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นที่อำเภอกุดข้าวปุ้นเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตปุ๋ยอินทรีย์ไว้ใช้เองในไร่นาเพื่อลดต้นทุนการผลิตและลดการใช้ปุ๋ยเคมี เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2557 พลเอกคณิตเพิ่มทรัพย์รองสมุหราชองครักษ์กรมราชองครักษ์ในโอกาสเป็นประธานในการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา 2556 ในวันอังคารที่ 2 ธันวาคม 2557 เวลา 16:50 น.ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี วันที่ 21-23 พฤศจิกายน 2557 นายเสริมชัยณรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนายเหงียนวันหุงประธานคณะกรรมการประชาชนจังหวัดคอนตูมได้ร่วมลงนามในร่างบันทึกความเข้าใจสถาปนาเมืองคู่มิตรกับจังหวัดกวางนามประเทศเวียดนามนับเป็นการเสริมสร้างกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นของทั้งสองจังหวัดในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาในด้านต่างๆร่วมกันบนพื้นฐานของความเท่าเทียมและผลประโยชน์ร่วมกัน สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค 7 ได้จัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพให้แก่ผู้บริหารเจ้าหน้าที่บุคลากรและครูฝึกแรงงานจังหวัดพระวิหารราชอาณาจักรกัมพูชาแยกเป็นหลักสูตรสำหรับผู้บริหารและการฝึกอบรมสำหรับครูฝึกกำลังแรงงานรวมสาขาวิชาช่างที่มีพิธีเปิดโครงการเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2557 โดยมีนายเสริมชัยณรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีหม่อมหลวงปุณฑริกสมิติอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนายอูมมาราผู้ว่าราชการจังหวัดพระวิหารเป็นประธานร่วมพิธีเปิดโครงการความร่วมมือดังกล่าว นายเสริมชัยณรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้ประชุมกับท่านอุมมาราผู้ว่าราชการจังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชาในประเด็นที่ประชุมเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระดับพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชารวม4ประเด็นหลักได้แก่การยกระดับช่องอานม้าให้เป็นด่านพรมแดนถาวรรวมทั้งการป้องกันแก้ไขปัญหาการลักลอบตัดไม้พยุงในบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาความร่วมมือการส่งเสริมด้านการเกษตรและด้านการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ร่วมกัน จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ตามรอยเส้นทางการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยเรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชณริมฝั่งแม่น้ำมูลบ้านบัวเทิงตำบลท่าช้างอำเภอเมือง ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามรอยการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาของประชาชนทั่วไปโดยเปิดบริการให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในการเข้าชม สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกันจัดงานรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวประจำปี 2557 เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2557 ที่ผ่านมาเนื่องในวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากลของสหประชาชาติและคณะรัฐมนตรีกำหนดให้เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีปล่อยขบวนรถรณรงค์ฉีดวัคซีนและถ่ายพยาธิที่บ้านโนนเค็งตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบเพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้เกษตรกรนำสัตว์เลี้ยงเข้ารับบริการพร้อมกันทั่วทั้งจังหวัด เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2557 สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีจัดการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนรวม 3 ประเด็นได้แก่การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติการจัดกิจกรรมงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 การจัดงานราตรีสโมสรสันนิบาตในวันที่ 8 ธันวาคม 2557 และการจัดงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีปี 2558 รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยามที่กำหนดจัดงานระหว่างวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2557 ถึงวันที่ 6 มกราคม 2558 การดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีได้เชิญผู้ประกอบการโรงสีข้าวในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีกว่า 40 แห่งเข้าร่วมประชุมเพื่อขอความร่วมมือให้เจ้าของโรงสีข้าวในพื้นที่ได้รับซื้อข้าวเปลือกจากเกษตรกรชาวนาในพื้นที่หลังจากที่ได้มีการร้องเรียนปัญหาความเดือดร้อนจากเกษตรกรผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดว่าทางโรงสีไม่รับซื้อผลผลิตข้าวนาปีที่เริ่มออกสู่ตลาดแล้วในระยะนี้ นายคันฉัตร ตันเสถียรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้ประชุมเพื่อวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบรวมทั้งการเร่งรัดปราบปรามการแก้ไขการถูกข่มขู่ทวงหนี้การนำหนี้นอกระบบเข้าสู่ระบบการจัดทำแนวทางฟื้นฟูอาชีพและรายได้ให้แก่ลูกหนี้และการใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงและโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5มาดำเนินการเพื่อปรับทัศนคติและการเสริมสร้างวินัยทางการเงินด้วย ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนหนี้นอกระบบให้แก่นางสุภณีแสงคำอยู่บ้านทางสายตำบลหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบที่ถูกกลุ่มบุคคลโทรศัพท์มาข่มขู่และมีพฤติการทวงหนี้ที่ไม่เป็นธรรมจึงได้จัดส่งชุดเฉพาะกิจเพื่อปราบปรามหนี้นอกระบบที่ผิดกฎหมายทำการจับกุมนายรามประภาสีอายุ 43 ปีสัญชาติอินเดียอยู่บ้านเช่าไม่มีเลขที่หน้าโรงเรียนลือคำหานวารินชำราบตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุบลราชธานีได้เข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้เกษตรกรชาวนารวม 25 รายในพื้นที่ตำบลขี้เหล็กอำเภอเมืองอุบลราชธานีที่ไม่สามารถเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตได้และขอความช่วยเหลือจากศูนย์ดำรงธรรมจึงได้เข้าเจรจากับเจ้าของที่ดินที่มีสัญญาเช่าที่ดินและได้ยินยอมให้ชาวบ้านเข้ามาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้โดยให้ชาวบ้านทุกรายทำบันทึกว่าจะไม่มายุ่งเกี่ยวในที่ดินแปลงดังกล่าวอีก นายเสริมชัยณรงค์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีลั่นของเปิดงานประจำปีและงานกาชาดอำเภอเดชอุดมประจำปี 2557 ที่อำเภอเดชอุดมได้จัดงานขึ้นเพื่อเป็นการหารายได้ให้แก่กิ่งกาชาดอำเภอเดชอุดมไว้ใช้จ่ายในกิจการสาธารณกุศลรวมทั้งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติและประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยากในพื้นที่อำเภอเดชอุดมและพื้นที่ใกล้เคียง อำเภอม่วง 30 อำเภอตาลสุมและอำเภอสำโรงร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนมอบผ้าห่มกันหนาวแก่ประชาชนผู้เดือดร้อนจากภาวะภัยหนาว อำเภอตาลสุมได้ดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในกลุ่มข้าราชการที่ปฏิบัติงานในที่ว่าการอำเภอตามกิจกรรมกวาดบ้านสีขาวและได้นำส่วนราชการให้บริการประชาชนโครงการเยี่ยมยามถามไถ่เต็มใจให้บริการที่บ้านสร้างว่าตำบลหนองกุง นายอำเภอเหล่าเสือโก้กจัดรายการวิทยุนายอำเภอพบประชาชนทางสถานีวิทยุชุมชนอุบลคนเหล่าเสือฮักแพงทุกวันศุกร์เวลา 10 น.ถึง 11 น.อำเภอบุญทริกอำเภอทุ่งศรีอุดมอำเภอเขมราชออกปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการป่าไม้รวมทั้งการตรวจยึดการลักลอบขนย้ายไม้พยูงและคดียาเสพติดอีกหลายรายการ องค์การบริหารส่วนตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่นำคณะผู้อำนวยการททท.อุบลราชธานีและสื่อมวลชนร่วมเดินทางสำรวจแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในพื้นที่วนอุทยานน้ำตกผาหลวงที่มีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจนอกจากน้ำตกผาหลวงแล้วยังมีเสาเฉลียงผาหม้อตั้งอยู่บริเวณหน้าผามีความสูง304เมตรเป็นจุดถ่ายภาพที่วัดใจนักท่องเที่ยวและยังมีทุ่งดอกไม้ป่าขนาดใหญ่และมีความสมบูรณ์ที่มีพันธุ์ดอกไม้ป่าหลากหลายชนิดมีความสวยงามอยู่ในพื้นหิน
ทั่วแผ่นดินถิ่นไทยกว้างไพศาล เจริญจรัสชัชวาลทุกกาลสมัย อยู่ใต้ร่มไตรรงค์พระทรงชัย อาอำไพ อภิรมย์สุขร่มเย็น ยามฝนแล้ง น้ำพระทัยทะไม่แล้ง ซับน้ำตาประชาแห้งสิ้นทุกเข็น ยามน้ำหลาก เมืองล่มจมลำเค็ญ กลับผ่องเพ็ญก็ด้วยพระ บารมี วาระห้า ธันวามหากุศล เจริญพระชนยืนนานประสานศรี ประทับเป็นมิ่งขวัญนับพันปี พระเกียรติทวีเฉิดฉันนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายเสริมชัยนรงค์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชน และประสบนิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกหมู่เหล่า
พิรมหฤหันกลิ่นหอมบัวนั้นสุขสันต์เพิ่มพูน อยู่ใน แม่